ำแล้วมันมีโอกาสที่พี่จิตจะเดินทางจากขอนแก่นมา มาบ้างมาบ้างไอ้นั้นเนี่ย ทางผู้จัดจะต้องไม่ไม่จะได้ไม่ต้องเสียค่าเดินทางแล้วก็จะไปร่วมงานนั้นซึ่งจริงๆแล้วถ้าบอกเต้าล่วงหน้าเต้าก็จะไปหาจัดประชุมให้มันตรงกันหรือทางนู้นจัดประชุมเต้าก็จะแจ้งทางนี้ให้มันตรงกันจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าเดินทาง
เดี๋ยวเราลองปรับดูก่อนว่าเราลองไปทดลองทำดูก็คือเราทำแล้ว เราต้องแน่นอนแล้วต้องชัวร์มันไม่งั้นมันช้าผมบอกว่าผมบอกกับปสวรรค์ว่าผมเป็นนายกสี่ปีเนี่ยมันแป๊บเดียวคือต้องรีบทำแต่ว่าทำแล้วก็ต้องไม่พลาดคือกลับไปเนี่ยอาจจะพรุ่งนี้หรืออาทิตย์หน้าเนี่ยอาจจะอาจจะประชุมทดลองเลยเมื่อกี้คุยกันอยู่
ค่ะเอาเบอร์พี่เต้าไปเลยศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า เก้า เก้า สี่ เก้า สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า เก้า เก้า สี่ เก้า สาม หมายถึงว่าถ้าทำแล้วเนี่ยเจออุปสรรคปัญหาอะไรเนี่ยโทรคุยกันก่อนได้นะคะ ตกลงเรื่องเรื่องวิดีโอก็ได้นะคะผ่านพี่ออสมา
หนังสือนี่เวลาเขาสั่งนี่เราต้องไปกรุงเทพหรือสั่งทางไปรษณีย์
สั่งทางไปรษณีย์โทรศัพท์สั่งหรือหรือว่าปกติเนี่ยซื้อหนังสือที่ร้านไหนที่สุพรรณเนี่ยก็คิดว่าเอารายชื่อไปให้เขาแล้วให้เขาสั่งให้เลย
แล้ว
ก็ได้ซึ่งซึ่งง่ายกว่าพวกนี้เขาก็มี connection กับบริษัทสำนักพิมพ์ต่างๆอยู่แล้วเอารายชื่อไปให้บอกจะได้เอาหนังสือแบบนี้ต้องเอาแบบนี้นะไม่ใช่ว่าเล่มนี้ไม่มีแล้วเอาอันอื่นมาให้เราต้องบอกเราก่อนคือถ้าไหนไม่มีตัดออกก่อนแล้วก็เอารายชื่อที่มีมา คือมันมีหลายที่ที่แบบ
คือหนังสือดีๆขออนุญาตแป๊บนึงเดี๋ยวลืมสิคือหนังสือดีๆเนี่ยอบตสามารถซื้อไม่ค่อยจะได้แล้วก็เรื่องอีกอย่างฝากไปถึงผู้ใหญ่ด้วยเวลาไปประชุมอ่ะหนังสือแล้วลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาถ่ายโอนมาหัวละเท่าไหร่เนี่ยพอมาถึงเนี่ยมันมีคนขายตามมาด้วย
ใช่ ถูก <laughs> กรมต้องไปเจอแล้วค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็บอกว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้แล้วเราไปดูหนังสือก็มัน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 เจ็บใจอ่ะเด็กใช้ไม่ได้อ่ะ
อืม
เด็กใช้ไม่ได้แต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าเขามีบุญคุณกับเราที่เข้ามาให้แท้ที่จริงแล้วเนี่ยรัฐบาลโอนเงินมาให้เราแต่ลักษณะว่าโอ้โหเขาเนี่ยมีบุญคุณเอางบประมาณมาให้เนี่ยซื้อของเขาเนี่ยมันผิดวัตถุประสงค์ถ้าเกิดเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยคนทำหนังสือก็ขายหนังสือไม่ค่อยได้ก็จนตายและทางเราที่จะได้ของดีๆก็ไม่ได้ใช้มันชนกันไม่ได้ประเทศไทยเนี่ยมันชนกันไม่ได้
ค่ะ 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 เต้าเต้าเคยไปเจอแบบนี้ค่ะหนังสือที่กรมส่งเสริมส่งมาให้เป็นหนังสือที่ใช้ไม่ได้เลยสักเล่ม
ใช่ใช่
แล้วพอเวลาครูมาอบรมทุกคนก็จะบอกอยากได้หนังสือแบบนี้แต่ว่ามันไม่มีมาทำยังไงเต้าก็บอกไปด่ากันเอาเองแล้วก็หาสตางค์มาซื้อใหม่เพราะว่าหนังสือแบบนี้มันก็ขายไม่ค่อยได้จริงๆเพราะว่ามันไปไม่ถึงมันถูกสกัดด้วยกลไกพวกทุเรศทุเรศทางธุรกิจอะค่ะพวกอย่างนั้นแต่ว่าพอสุดท้ายพอครูได้มาเห็นเองแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าหนังสือที่มันมีมันใช้ไม่ได้แล้วพอเวลาบอกให้ครูอ่านหนังสือไอ้นั่นน่ะหนึ่งหน้าตัวหนังสือมันเยอะมากพอคุณครูอ่านเด็กก็ไม่ฟังมันก็ไม่ประสบผลเพราะว่ามันเป็นหนังสือที่ไม่ตอบสนองพัฒนาการเด็กไม่ตรงกับพัฒนาการตามวัย ก็ อันนั้นก็ต้องเป็นเรื่องของเขาเพราะไม่รู้เต้าจะจัดการยังไงแต่ว่ารายการเนี่ยค่ะก็คิดว่าเอาไปยื่นให้ร้านค้าก่อน ให้ร้านค้าเขาสั่งให้ก่อนเป็นอันดับแรกแต่ถ้าเกิดว่าร้านค้าสั่งให้ไม่ได้ถ้าคุณครูมีโอกาสเข้ากรุงเทพหรือร้านในอิน ร้านนายอินค่ะร้านนายอินเนี่ยจะมีง่ายกว่า ร้านหนังสือชื่อนายอิน นายอิน ในในในกรุงเทพ ที่โรบินสันคิดว่ามีอาจจะดูที่โรบินสันก่อนหรือว่า ซี เอ็ด ก็มี ค่ะค่ะ ค่ะสั่งถ้าเขาสั่ง ซี เอ็ด เขาสั่งให้ได้แต่ว่าปัญหาก็คือว่าถ้าเขาขี้เกียจสั่งหรือว่าเขาได้เปอร์เซ็นต์น้อยเขาจะไปเอาหนังสืออื่นมาแทรกให้เราซึ่งอาจารย์อย่าเอา ถ้าเกิดว่าไม่มีบอกให้บอกมาก่อนว่าไม่มีเดี๋ยวหาทางเองนะคะ เอาละค่ะเจ้าภาพเชิญค่ะน้องสลาย คุณศรีมีอะไรเติมไหมคะ